ความปลอดภัยและระเบียบในการทำงาน การทำงานในครัวมีโอกาสเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่เกิดจากการปฏิบัติงานได้ตลอดเวลา เพราะงานในครัวมีการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือที่มีทั้งความร้อนสูง ของมีคม ประกอบกับงานที่มีการเร่งรีบให้เสร็จทันเวลา จึงมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนควรมีความระมัดระวังในการทำงานอยู่เสมอ และจะต้องให้ความเอาใจใส่ต่อการป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ หนึ่ง มาตรการเพื่อความปลอดภัย มีดังนี้ ต้องมีทางออกฉุกเฉิน มีป้ายแสดงเห็นชัดเจน ไม่ตั้งสิ่งของกีดขวางทางออก หรือใส่กุญแจปิดล็อก สามารถเปิดใช้ทางออกฉุกเฉินได้เมื่อมีเหตุจำเป็น ควรแสดงแผนผังทางหนีไฟ และทางออกฉุกเฉินให้ชัดเจน ควรมีเครื่องดับเพลิงตามประเภทของเชื้อไฟ มีเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินที่สามารถติดต่อได้เมื่อเกิดเหตุจำเป็น การเดินสายไฟควรมีฉนวนหุ้มเพื่อไม่ให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ควรมีการซ่อมแซมเมื่อชำรุด มีการเดินสายดิน การติดตั้งปลั๊กไฟได้มาตรฐาน ควรติดตั้งเครื่องสัญญาณจับควัน พนักงานทุกคนควรผ่านการอบรมการป้องกันอุบัติเหตุ มีการซ้อมดับเพลิงและซ้อมหนีภัยเป็นประจำ และให้พนักงานทุกคนมีจิตสำนึกในการระมัดระวังอุบัติเหตุ สอง การป้องกันอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงานครัว การลื่นล้มมีโอกาสเกิดขึ้นบ่อยๆ จึงควรระมัดระวัง ดังนี้ ขณะเดินตามองตรงทางข้างหน้าไม่ควรถือสิ่งของบังสายตา ควรเดินชิดขวาในช่องทางเดิน เมื่อต้องผ่านทางแยกควรมองให้รอบคอบเพราะอาจชนกันได้ เดินขึ้นบันไดอย่างระมัดระวังและควรมีราวจับ ไม่ควรวางสิ่งกีดขวางทางเดิน การเปิดปิดประตูควรระมัดระวังการกระแทกใส่คนอีกด้าน ควรเป็นบานประตูที่สามารถเปิดได้ทั้งสองด้าน พื้นห้องควรเรียบ ไม่มีระดับต่างกันบริเวณพื้นลื่น ไม่มีสิ่งที่ยื่นออกจากฝาผนังเกะกะทางสัญจร ควรปิดลิ้นชัก ฝาตู้ให้สนิทเสมอเมื่อไม่ใช้งาน ถังขยะควรตั้งให้เป็นที่หรือเก็บไว้ใต้โต๊ะ รักษาพื้นและทางเดินให้สะอาดแห้งอยู่เสมอ ไม่ใช้น้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยาเคลือบที่มีผลทำให้พื้นลื่น ขณะทำความสะอาดพื้นควรติดป้ายเตือนระวังพื้นเปียกลื่น ควรแยกพื้นที่บริเวณที่มีการใช้น้ำล้างอุปกรณ์ที่มีน้ำขังเฉอะแฉะตลอดทั้งวันออกจากส่วนอื่น ควรใช้บันไดเมื่อต้องการปีนขึ้นไปทำความสะอาดหรือหยิบของบนพื้นที่สูง ห้ามใช้เก้าอี้หรือชั้นวางของรองต่อตัวเด็ดขาด สวมรองเท้าให้สบาย ส้นเตี้ย มีพื้นยางหรือเส้นยางเพื่อกันลื่น บาดแผล ส่วนมากบาดแผลมักเกิดจากความประมาทพลั้งเผลอ เพื่อความปลอดภัยจึงควรมีวิธีป้องกัน ดังนี้ ควรใช้มีดให้ถูกต้อง ใช้มีดสำหรับหั่นเท่านั้น ไม่ใช้มีดกับงานผิดประเภท ควรลับและรักษามีดให้คมไว้เสมอ เพราะมีดที่ทื่อต้องใช้แรงมากในการหั่น มีโอกาสพลาดพลั้งได้ อย่าใส่มีดหรือทิ้งของที่แตกมีคมไว้ในอ่างน้ำ ขณะที่มีน้ำหรือฟองสบู่เป็นอันขาด ควรล้างมีดแยกออกจากเครื่องมืออื่นๆ แขวนหรือเก็บมีดในที่เก็บหรือสวมไว้ในปลอกมีด เมื่อมีดกำลังหล่น อย่าพยายามคว้า ควรถอยหลังออก ชักเท้าหลบ ปล่อยให้มีดตกลงถึงพื้นเอง เช็ดมีดด้วยความระมัดระวัง หากต้องถือมีดเดินเคลื่อนย้าย ควรถือมีดเอาด้านปลายมีดลง คมมีดหันไปทางด้านหลัง ถือห่างจากตัวไม่แกว่งแขน บอกเตือนคนที่เราจะเดินผ่านให้ระวัง ถ้าเป็นไปได้ควรเก็บมีดในปลอกก่อน ถ้ามีเศษแก้วแตก ชามกระเบื้องแตก ต้องรีบเก็บออกทันที ไม่ควรใช้มือเปล่าหยิบ ควรสวมถุงมือหรือใช้ไม้กวาด ให้ใช้ผ้าชื้นๆ หรือกระดาษหนังสือพิมพ์ขยุ้มเศษทิ้งออกไป ถ้ามีแก้วแตกในอ่างล้างจานขณะที่มีน้ำอยู่ ควรไขน้ำออกให้หมด แล้วจึงหยิบเศษแก้วออกอย่างระมัดระวัง อย่าหยิบเศษแก้วออกขณะมีน้ำอยู่เต็ม เมื่อแกะลวดเย็บกระดาษหรือตะปู เมื่อเปิดกล่องหรือลัง ควรเก็บทิ้งทันที อย่าวางบนโต๊ะหรือบนเขียง ไม่วางปนกับอาหาร ควรมีภาชนะใส่เศษแก้ว เศษสิ่งมีคมอันตราย อย่าทิ้งปะปนกับขยะทั่วไป การปรุงอาหาร การปรุงอาหารต้องเกี่ยวข้องกับความร้อน จึงควรระมัดระวัง ดังนี้ ควรใช้ผ้ารองมือเสมอ ก่อนหยิบจับหม้อกระทะ ให้คิดไว้เสมอว่าสิ่งนั้นต้องร้อน ผ้ารองมือต้องเป็นผ้าแห้ง เพราะผ้าชื้นจะเกิดไอน้ำร้อนลวกมือได้ และถ้าเป็นผ้าชนิดกันไฟได้ยิ่งดี ระวังการลวกจากไอน้ำ ควรเปิดฝาหม้อในด้านตรงข้ามจากตัว โดยค่อยๆเผยอให้ไอน้ำออกไปด้านนอกตัว ไม่ถูกใบหน้าหรือมือ ก่อนเปิดฝาหม้ออัดความดัน ควรแน่ใจก่อนว่าไอน้ำและแรงดันลดลงแล้ว ระวังน้ำร้อนลวก โดยก่อนยกน้ำร้อนออกจากเตา ควรตรวจพื้นที่รอบเตาว่าไม่ลื่น ขนาดของภาชนะไม่หนักเกินกำลัง ควรหาคนช่วยยกหม้อหรือภาชนะหนักๆที่ร้อน ไม่ใส่น้ำจนเต็มหม้อจนล้นภาชนะ น้ำมันกระเด็นสามารถลวกได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการนำอาหารเปียกที่มีน้ำหรือน้ำแข็งเกาะใส่ในกระทะน้ำมันร้อนๆ เสื้อที่สวมใส่ขณะทำงานควรรัดกุม ไม่รุ่มร่าม ระวังแขนเสื้อที่กว้างหรือยาวเกินไปเข้าไปติดกับด้ามกระทะ หรือผ้ากันเปื้อนที่ผูกโบไว้ด้านหลัง อาจเกี่ยวด้ามกระทะ หูหม้อ หรือทำให้พลิกคว่ำหรือชายผ้าเข้าไปติดไฟ ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ หันหูหม้อ ด้ามกระทะเข้าด้านในเตา อย่ายื่นเลยออกมานอกเขตเตา ไม่หันด้ามจับใกล้เปลวไฟ ควรตรวจสอบว่าหูจับยึดแน่น ไม่หลุดหรือชำรุด ไม่ควรเช็ดทำความสะอาดเตาขณะกำลังร้อน ควรรอจนเย็น หากถูกไฟไหม้หรือน้ำร้อนน้ำมันลวก ให้ใช้น้ำเย็นหรือน้ำแข็งประคบให้เร็วที่สุด เพื่อลดความร้อน หากรุนแรงรีบส่งให้แพทย์รักษา การป้องกันไฟไหม้หรืออุบัติเหตุจากไฟ ควรปฏิบัติ ดังนี้ ควรแน่ใจว่าไม่ได้เปิดหัวแก๊สทิ้งไว้ก่อนจุดไฟ ควรวางถังแก๊สไว้นอกอาคาร มีท่อส่งถึงเตา ห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร หมุนวาล์วถังแก๊สเพียงหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองรอบ ไม่ควรเปิดจนสุดวาล์ว เมื่อใช้เตาเสร็จแล้วควรปิดวาล์วที่ถังแก๊สทุกครั้ง ควรสังเกตกลิ่นแก๊สรั่วเมื่อเปิดห้องครัวหรือเมื่อเปิดวาล์วถังแก๊ส ถ้ามีการรั่วไหลของแก๊สควรปิดวาล์วทันที อย่าจุดไฟหรือทำการใดๆ ที่ทำให้เกิดประกายไฟอย่างเด็ดขาด ควรเปิดหน้าต่างให้แก๊สระเหยออกไปโดยเร็ว ควรใช้ฟองสบู่ตรวจหารอยรั่วของแก๊ส หากสงสัยว่ามีการรั่ว ควรเปลี่ยนสายหรือซ่อมแซมทันที อย่าปล่อยน้ำมันร้อนๆไว้บนเตาโดยไม่มีการเฝ้าดูแล ไม่ควรใส่น้ำมันในหม้อหรือกระทะจนเต็ม หากเกิดเปลวไฟลุกในหม้อกระทะ ให้ใช้ฝาหม้อปิดครอบ เพื่อไม่ให้มีออกซิเจน จะช่วยดับไฟ ควรมีเครื่องดับเพลิงอยู่ใกล้เตาหุงต้ม และฝึกพนักงานให้ใช้เครื่องดับเพลิงเป็นทุกคน และหมั่นฝึกซ้อมการใช้งานเป็นประจำ หมั่นเช็ดถูทำความสะอาดเครื่องดูดควัน ไม่ให้มีคราบไขมันเกาะ เพราะจะเป็นเชื้อไฟ ทำความสะอาดทุกวันหลังการใช้งาน ขวดน้ำมัน เศษสิ่งของที่เป็นเชื้อไฟ ไม่ควรเก็บไว้ใกล้แหล่งความร้อน อย่าใช้น้ำมันไวไฟล้างเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ยังเสียบปลั๊กอยู่ อันตรายจากไฟรั่ว หากเกิดไฟฟ้าดูดควรปฏิบัติดังนี้ ปลดสวิตช์หรือยกคัทเอาท์หรือถอดเต้าเสียบออก ถ้าตัดกระแสไฟไม่ได้ให้ใช้วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เช่น ผ้าแห้ง ไม้แห้ง เขี่ยสิ่งที่มีกระแสไฟฟ้าออกให้พ้นการป้องกัน ต่อสายดินใช้เต้าเสียบที่มีสายดิน มีสามขากับอุปกรณ์ไฟฟ้า ไม่กระชาก ดึงสายไฟผ่านของมีคม หรือวัตถุมีขอบมุมแข็ง เพราะฉนวนหุ้มสายไฟจะชำรุดฉีกขาด ไม่วางสายไฟไว้ในทางที่มีการเหยียบไปมา หรือมีวัตถุหนักๆเคลื่อนทับอยู่เสมอหมั่นตรวจสภาพฉนวนของสายไฟฟ้า หรือสายอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เพื่อหารอยแตกปริ หรือฉีกขาด ถ้าพบว่าชำรุด ควรรีบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนทันที ควรเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีคุณภาพดี มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม บำรุงรักษาอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย ถ้าพบว่าชำรุด ควรรีบซ่อมแซมหรือเปลี่ยนทันที หลอดไฟที่ขาดแล้วควรใส่ไว้ตามเดิมจนกว่าจะเปลี่ยนหลอดใหม่ เพื่อป้องกันผู้รู้เท่าไม่ถึงการ หรือเผลอเอานิ้วแหย่เข้าไป การปิดสวิตช์ทุกชนิดควรใช้หลังนิ้วกดหรือเคาะ เพราะถ้าเกิดมีกระแสไฟรั่วไหล กล้ามเนื้อจะกระตุกกลับหลุดออกจากจุดสัมผัสทำให้ปลอดภัย ไม่ควรใช้ปลั๊กไฟที่ไม่ได้ขนาดกับเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือใช้เครื่องแปลงไฟ อะแดปเตอร์ ที่ไม่เหมาะสม ไม่ควรใช้เครื่องไฟฟ้าเกินขนาดสายไฟ อย่างเช่น ใช้ขั้วต่อแยกเสียบปลั๊กหลายทาง เป็นการใช้กระแสไฟฟ้าเกินกำลัง จะทำให้สายเต้าเสียบร้อนชำรุด หรือเกิดเพลิงไหม้ได้ อย่าเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าขณะที่ตัวเปียกหรืออยู่ในที่ชื้นแฉะ และอย่าปล่อยให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเปียกน้ำ นอกจากนี้ยังมีความปลอดภัยอีกหลายอย่างที่เราจะต้องคำนึงถึงในการปฏิบัติงาน เช่น การป้องกันอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ งานที่ต้องใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหว เป็นต้น ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้ ผู้ปฏิบัติงานจะต้องให้ความสนใจ ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เมื่อเราได้ปฏิบัติตามอย่างดีและสมบูรณ์แล้ว ก็จะก่อให้เกิดผลดีกับตัวเรา เพื่อนร่วมงาน และสถานที่ปฏิบัติงานนั่นเอง